เราก็เจอปัญหานะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้เรียกว่า ราแป้ง เราก็ป้องกันที่นี่แล้ว ตอนนี้กุมภาแล้วใช่ไหม ร้อนแล้วยังมีอยู่ครับ เก็บออกไม่ได้เราเอาใบออกไม่ได้ ถ้าทำใบออกมัน work แต่มันทั้งหมดมันจะไปต่อ เราเห็นอะไรเนี่ย จุดเล็กๆ เนี่ย น่าจะไม่สังเกตมั้งแต่แบบนี้ใหญ่ๆ มันจะเห็นชัดเจนไหมครับ อันนี้เรียกว่า ราแป้ง แล้วก็ ภาษาอังกฤษก็ mildew ใช่ไหมครับ mildew ก็อยู่บนใบ บางครั้งก็ ข้างล่างก็มีนะ นี่มันชัดเจนครับ นี่ราแป้ง เห็นไหมบางครั้งก็อยู่ ข้างล่างใบอีกอันหนึ่งนี่ ก็วิธีของเราก็เอาออกได้นะครับ แต่มัน
เด็ดออก
น่าจะเด็ดออกได้ แต่ตัวนี้ อยู่กับอาจารย์ครับ เราต้องพ่นอะไรครับ ถ้าเป็น NC ครับ
พ่น BS ค่ะ แล้วก็ไตรโคเดอร์มาก็ได้ แต่
BS ก็คือเรียก BS อย่างเดียวใช่ไหม
เรียก Bacillus subtilis
ต้องอธิบายให้อีกครั้งหนึ่ง
นะคะ BS ก็คือ Bacillus subtilis ค่ะ เราสามารถพ่นป้องกันราแป้งได้
อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งคือไตรโคเดอร์มาค่ะ
ไทรโคเดอร์มาก็พ่นได้แต่ผสมกันไม่ได้นะครับ
ก็พ่นได้ แต่ผสมกันไม่ได้
ต้องแยกครับ
ต้องแยกกันพ่นใช่
อย่าลืมนะครับ Smart Farming ต้องมี Smart Farmer ด้วยนะครับ